นะครับ ทำไมแมนยูต้องการอินาซิโอทำไมรูเบนอมริมต้องการ อินาซิโอเป็นกองหลังที่ผสมผสานความนิ่ง ผู้เล่นมีประสบการณ์มีความเฉียบคมมีความสามารถในการเล่นฟุตบอลหนึ่งต่อหนึ่งโดดเด่น สัมผัสบอลนุ่มนวล มีสายตาการจ่ายบอลที่แม่นยำและก้าวหน้าซึ่งอยู่ในแนวรุกของรูเบนอาโมริมพอดีเลยอินาซิโอมีความนิ่งในตัวรับแรงกดดันได้ทุกแบบ สิ่งสำคัญที่สุดการอ่านเกม อ่านเกมรุกอ่านเกมรุกของคู่ต่อสู้การโจมตีการคาดเดาความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเก่ง คุณสมบัติทางกายภาพอินาซิโอเป็นผู้เล่นที่ดีในตำแหน่งของการยืนพละกำลังที่แข็งแกร่งครับไม่แพ้ไม่ค่อยแพ้ในการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่าอย่างไรก็ตามทุกคนต้องมีจุดอ่อนนะย้ำต้องมีจุดอ่อนผู้เล่นคนนี้นะครับมีความน่าเชื่อถือในในการคุมเกมรับและนี่